โอเค อ่างล้างหน้าครับ ลูกค้าบอกว่า ระบายช้านะครับ เดี๋ยวจะมาดูกัน ระบายช้า โอเค น้ำไหลช้า วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ ว่าน้ำทำไมไหลช้านะครับ มาดูข้างล่างเลยครับ นี่ ตรงนี้ครับ ที่ตัวปัญหา แล้วตัวนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ ส่วนมากนะครับ ซิงค์ทุกคนจะมี มีตรงนี้ครับ เป็นตัว ปิด ปิดท่อ ถ้าสมมติว่าคนต้องการแบบ ไม่ให้น้ำไหลนะครับ แต่ถ้าให้ไหลก็เปิด แต่ถ้ายังไหลช้าอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ต้องทำความสะอาดครับ ผมแนะนำนะครับ เอ่อ หก หกเดือนนะครับ ทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ถ้ารอเป็นปีก็ มันจะค่อย ค่อย เอ่อ ค่อยไหลช้าเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าแบบ ทุกคนจะโทรหา plumbing อะไรเงี้ยครับ โอเค เรามาดูกันเลย อืม หาวิธีวาง โทรศัพท์ เวลาเอาออกนะครับ ต้องเอาถาดรองหรืออะไรก็ได้ครับที่กันน้ำ เพราะน้ำมันต้อง แน่นอนครับ น้ำต้องไหล เพราะมีน้ำขังอยู่ตรงนี้นะครับ และจุดที่ผมจะเอาออกนะครับ เป็นจุดข้างหลังนี้ครับ เพราะว่าบางครั้งมันมีเอ่อผมหรือว่าเศษอะไรที่ไป ไปนี่ไปดัก ดักท่อครับ ทำให้ท่อตันได้เหมือนกัน เจอตัวเป็นนี่นะครับ ที่ทำให้ท่อตัน ทำไมผมบอกเอ่อว่า หกเดือนทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ก็ได้จะไม่เจอเอ่อก็ได้จะไม่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ บอกได้เลย นี่ยังน้อยนะ บางบางทีนะครับ น้ำไม่ไหลเลยครับ แล้วของแบบเนี้ย ไอตัวเนี้ย เยอะกว่านี้อีก โอเคครับ ผมจะทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่เดิม ใส่ใส่ไปที่เดิมแล้วครับ ถอดแบบไหนใส่แบบนั้นเลยนะครับ แล้วเรามาดูกัน ว่า ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ทำไง ผมจะปิดก่อน หมายถึงปิดรูนะครับ ปิดรูระบายตรงนี้ครับ พอปิดปุ๊บ ก็จะเอาน้ำ เพราะอยากรู้ไงครับว่าน้ำมัน เอ่อระบาย เป็นไงบ้าง เป็นไงครับ ไหลเลยฮะ ขนาดเปิดน้ำทิ้งยังยัง ยัง ยังไหลเร็วใช่ไหมครับ นี่ครับคือการ แก้ ปัญหานะครับ ทุกคนเอา ไปเอ่อ ดูหรือว่าไปบัตรตามที่ที่บ้านได้นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าช่างด้วยครับ โอเคครับ